สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ ที่เราจะมาคุยกันในเรื่องที่คุณสนใจเอ่อครั้งตอนเราพูดถึงรายได้ที่มันเหมือนจะไม่มีเพดานเนาะ ซึ่งมันก็มักจะมาคู่กับความฝันเรื่องอืมอิสรภาพในการทำงานนะครับ
ค่ะ อิสระที่แบบเป็นนายตัวเอง
ใช่เลยครับ เป็นนายตัวเอง แต่ทีนี้คำถามคือไอ้ความเป็นนายตัวเองเนี่ยมันต้องแลกกับอะไรบ้าง หรือมันต้องทำยังไงกันแน่ คือหลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะครับ อยากมีอิสระมากเลย จัดการชีวิตจัดการงานเองได้หมด แต่พอมองลึกลงไปก็รู้ตัวแหละว่า เอ๊ะ เรายังขาดวินัยหรือเปล่า
อืม ใช่เลยค่ะ
ที่จะแบบกำกับตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำจริงๆอ่ะโดยเฉพาะงานที่ไม่มีหัวหน้ามาคอยจี้คอยตามอย่างงานตัวแทนประกันเนี่ยชัดเลย
ค่ะ เหมือนเป็นเจ้าของกิจการเองเลยเนาะ
ครับ มันเหมือนเราต้องคุมตัวเองให้ได้ คำถามสำคัญวันนี้ก็คือ แล้วเราจะสร้างการควบคุมตัวเองหรือวินัยเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือคำว่าอิสระที่หลายคนมองหาในงานแบบนี้นะคะ เอ่อ มันไม่ใช่ของฟรีนะ
อ๋อ ไม่ใช่ได้มาง่าย
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันเป็นผลลัพธ์จริง ๆ ผลลัพธ์ที่เกิดจากความรับผิดชอบของเราเองล้วนๆเลย รับผิดชอบต่อเป้าหมาย ต่อผลงาน เหมือนเราเปิดบริษัทเองนั่นแหละค่ะ การจะเป็นนายตัวเองจริง ๆ ได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากเราเอ่อสั่งตัวเองให้ทำงานได้ก่อน
ๆ โอ้โห ชัดเลยครับ แสดงว่าอิสระกับความรับผิดชอบนี่มันเป็นของคู่กันจริง
แยกกันไม่ได้เลยค่ะ
ๆ งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจเรื่องนี้กันครับ ว่าเราจะสร้างวินัยยังไง จะวางระบบให้ชีวิตยังไง เพื่อให้ได้อิสระที่พูดถึงกันเนี่ย ทั้งเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องเงินด้วย
ได้เลยค่ะ
โดยจะดูจากแนวคิด วิธีทำแล้วก็อาจจะมีตัวอย่างจริงด้วย เพื่อเราจะได้เอาไปปรับใช้กันนะครับ
งั้นขอเริ่มที่จุดสำคัญที่สุดก่อนเลยนะคะ คือเรื่อง mindset หรือกรอบความคิดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ mindset สำคัญยังไงครับ
เพราะว่าหลายคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าอิสระไงคะ อันนี้เหมือนเป็นกับดักแรกเลย
เข้าใจผิดว่ายังไงครับ แบบว่าสบายๆ ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คืออิสระในความหมายที่เรากำลังคุยกันเนี่ย มันไม่ใช่การไม่ทำงานนะคะ
อ๋อครับ
แต่มันคือการที่เรามีอำนาจเลือกค่ะ เลือกที่จะทำในสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ สิ่งที่มีความหมายต่อเป้าหมายของเรา แล้วที่สำคัญกว่าการเลือกคือต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาด้วยตัวเอง เออร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีใครช่วย ไม่มีใครแก้ตัวให้
โห ถ้ามองแบบนี้แสดงว่าแก่นของอิสรภาพคือความรับผิดชอบต่อผลเลยสินะครับ ไม่ใช่แค่ได้เลือกทำตามใจ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ต้องพร้อมรับผลด้วย
แล้วทีนี้คำว่าวินัยล่ะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไง บางคนอาจจะรู้สึกว่า โหวินัยเป็นเรื่องยาก เป็นพรสวรรค์หรือเปล่า
นี่ก็เป็นอีกความเข้าใจที่อาจจะไม่ตรงนะคะ คือจริงๆ แล้วผู้เชี่ยวชาญหลายท่านมองว่า วินัยมันคือทักษะอย่างหนึ่ง
ทักษะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าฝึกได้
ใช่ค่ะ ฝึกได้สร้างขึ้นมาได้ เหมือนเราไปฟิตเนสฝึกกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอฟ้าประทานมาให้
โอ้โห พอมองว่าวินัยเป็นทักษะที่ฝึกได้นี่ เอ่อ มันดูมีความหวังขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเรามีทัศนคติที่ถูกแล้วเนี่ย การจะมีอิสรภาพที่มันยั่งยืนจริง ๆ มันต้องมีอะไรอีกครับนอกจาก mindset
มันต้องมีระบบค่ะ
ระบบ
ใช่ค่ะ ระบบที่ดีอิสรภาพจริง ๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากพลังใจฮึดสู้แค่วันสองวัน หรือว่ารอโชคช่วยนะคะ แต่มันเกิดจากการที่เราวางระบบในการจัดการตัวเอง จัดการงาน ซึ่งไอ้ระบบนี้แหละจะช่วยพยุงเราในวันที่แบบขี้เกียจหรือหมดไฟ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ระบบมันช่วยค้ำจุนเราไว้
มีคำหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า อิสระคือรางวัลของคนที่มีวินัย
อิสระคือรางวัลของคนที่มีวินัย อืม
หรือจะพูดอีกมุมคือ วินัยนี่แหละคือเครื่องมือที่สร้างอิสรภาพให้เรา
ชัดเจนเลยครับ วินัยไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นเครื่องมือสร้างสิ่งที่เราอยากได้ ทีนี้ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเรามีทั้งอิสระ มีทั้งวินัย ควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ในแต่ละวันเนี่ย เราจะเลือกตื่นมาทำอะไรที่มีคุณค่ากับเราจริง
อืม น่าคิดค่ะ
ๆ อาจจะหาโอกาสธุรกิจใหม่ ๆ ใช้เวลากับครอบครัวจริง ๆ หรือพัฒนาตัวเอง อันนี้น่าจะสะท้อนสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ นะครับ เอาล่ะ พอเราปรับ mindset กันแล้วว่า อิสระมาพร้อมความรับผิดชอบ วินัยก็สร้างได้ ขั้นต่อไปคือ
ใช่ค่ะ
เครื่องมือพื้นฐานสุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องเวลาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องเริ่มมองว่าเวลาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่าสุดๆ แล้วก็มีจำกัดด้วย ต้องจัดสรรดีๆ หลักการแรกที่อยากแนะนำเลยคือ เลิกพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า multitasking อะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ ดูเหมือนขยันดีออกทำหลายอย่างพร้อมกัน
เหมือนจะดีค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมีงานวิจัยเยอะเลยที่บอกว่ามันลดประสิทธิภาพลงนะ
อ๋อเลยครับ
ค่ะทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งได้เต็มที่ แถมยังทำให้สมองล้าเร็วขึ้นด้วย
อืม จริงด้วยฮะ นึกภาพออกเลย แล้ววิธีที่ดีกว่า multitask คืออะไรครับ
คือการใช้เทคนิค block time ค่ะ หรือการแบ่งเวลาเป็นบล็อกบล็อก
บล็อกเวลาแบ่งเวลายังไงครับ
หลักการง่ายๆ คือ แทนที่เราจะทำงานแบบสเปะสปะไปเรื่อย อะไรด่วนเข้ามาก็ทำอันนั้นก่อน เรากำหนดไปเลยล่วงหน้าว่าช่วงเวลานี้บล็อกนี้เราจะโฟกัสงานประเภทไหน เช่น บล็อกนี้โทรศัพท์หาลูกค้า บล็อกนี้ทำงานเอกสาร บล็อกนี้คิดงานสร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ คือจัดกลุ่มงานตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
น่าสนใจครับ ทีนี้ลองดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าเป็นคนที่ทำงานแบบต้องจัดการตัวเองสูงๆ อย่างเอ่อที่ปรึกษาการเงินหรือ เอฟ เอ ที่เรียกกันเนี่ย เขาจะใช้ block time จัดตารางยังไงได้บ้าง
ได้เลยค่ะ ลองดูโครงสร้างคร่าวๆนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ ช่วงเช้าตรู่เลยหกโมงเจ็ดโมงอาจจะเป็นบล็อกเตรียมตัว อ่านข่าว เตรียมข้อมูล วางแผน หรืออาจจะออกกำลังกายเบาๆ
ครับ ปลุกพลังก่อน
ใช่ค่ะ พอแปดโมงถึง สิบ โมงอาจจะเป็นบล็อกงานเชิงรุก เน้นปริมาณ เช่น โทรศัพท์ โทรศัพท์หาลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่า ตามเป้าไปเลย
เน้นโทรช่วงนี้
ค่ะ และพอ สิบ โมงถึงเที่ยง ก็เป็นบล็อกงานคุณภาพที่ต้องใช้สมาธิหน่อย เช่น เตรียมข้อเสนอ นัดเจอเพื่อคุยรายละเอียด หรือวิเคราะห์เคสยาก
อ๋อ งานที่ต้องคิดเยอะ
ๆ ใช่ค่ะ เที่ยงถึงบ่ายโมงก็บล็อกเวลาส่วนตัว พักทานข้าวหรืออาจจะใช้เวลากับครอบครัวจริง ๆ จัง
ๆ ครับ ต้องพักบ้าง
บ่ายโมงถึงบ่ายสามอาจจะเป็นบล็อกพัฒนาธุรกิจค่ะ เช่นทำคอนเทนต์ทำการตลาด เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่
พัฒนาตัวเอง พัฒนางาน
ๆ ค่ะ แล้วก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นอาจจะกลับมาเป็นบล็อกงานคุณภาพอีกรอบ เช่น นัดลูกค้ารอบบ่าย หรือตามเอกสารสำคัญ หรือเคลียร์งานธุรการที่มันซับซ้อนหน่อย
ครับผม
แล้วก็ช่วงเย็นๆ สักห้าโมงถึงหกโมงอาจจะเป็นบล็อกปิดวัน สรุปผลงานหน่อย เทียบเป้า เคลียร์งานค้างนิดหน่อย แล้วก็วางแผนคร่าวๆสำหรับพรุ่งนี้
โห ละเอียดดีครับ หัวใจสำคัญคือการกำหนดประเภทงานในแต่ละบล็อกทำให้เราโฟกัสได้ดีขึ้นจริง
ใช่ค่ะ รู้ว่าต้องใช้พลังงานแบบไหนตอนไหน มีอีกเทคนิคหนึ่งที่อาจจะช่วยเสริมเรื่องสมาธิในแต่ละบล็อกได้นะคะ โดยเฉพาะงานที่ต้องทำซ้ำๆหรือใช้สมาธิสูงๆ คือเทคนิค Pomodoro
ๆ พอมาโดโรมะเขือเทศ
ยิ้ม คล้ายๆ ค่ะ หลักการคือทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พักสั้น ๆ ห้า นาที
อ๋อ ทำสลับพัก
ค่ะ ทำแบบนี้วนไปสัก สี่ รอบ แล้วค่อยพักยาวขึ้นหน่อย การมีเบรกสั้น ๆ มันช่วยให้สมองไม่ล้าเกินไป กลับมาโฟกัสได้ดีขึ้น
น่าสนใจครับ เหมาะกับงานโทรศัพท์หรืองานเขียนก็ได้มั้งครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็อาจจะต้องดูตามความเหมาะสมของงานนะคะ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบต่อเนื่องยาวๆ อาจจะไม่ชอบถูกขัดจังหวะบ่อย
ครับครับ ต้องปรับใช้เอา แต่ทีนี้การวางแผนก็เรื่องหนึ่ง การทำตามแผนให้ได้ตลอดนี่สิครับ ยากจริง
ๆ อันนี้คือความท้าทายเลยค่ะ
เราลองมาดูตัวอย่างคนที่ทำได้จริงกันดีกว่าครับ มีกรณีศึกษาของคุณบอลที่น่าสนใจมาก
โอ้ คุณบอล
ใช่ครับ คุณบอลเป็นคุณพ่อลูกสองที่ทำงานลักษณะนี้เลย ต้องบริหารตัวเองล้วนๆ
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำคือเอาหลักการ block time นี่แหละมาใช้แบบจริงจัง มีวินัยมาก เขามีบล็อกเวลาชัดเจนเลยนะ เช่น บล็อกโทรศัพท์ตอนเช้า ตั้งเป้าเลยกี่สาย บล็อกนัดลูกค้าช่วงสาย ช่วงบ่าย และที่สำคัญคือมีบล็อกเวลาครอบครัวตอนเย็น ชัดเจนมาก กลับบ้านไปเล่นกับลูก ดูแลลูกเต็มที่
โห ดีจังแล้วค่ะ
ผลลัพธ์ก็น่าทึ่งนะครับ นอกจากจะได้เวลาให้ครอบครัวเต็มๆแล้วเนี่ย รายได้เขาก็สูงมากด้วยนะ สม่ำเสมอเลย
โอ้โห
มันพิสูจน์เลยว่า วินัยในการจัดเวลาตามระบบเนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญจริง ๆ ที่สร้างทั้งอิสระเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องเงินด้วย
เหมือนบริหารธุรกิจให้โตอย่างมีแบบแผนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าให้สรุปบทเรียนจากเคสคุณบอลนี่ มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
อืม ถ้าให้สรุปนะคะ คิดว่ามี สาม ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกคือ การตั้งขอบเขตเวลาที่ชัดเจนหรือ clear boundaries อะนะคะ เขารู้เลยว่าเวลาไหนทำงานเต็มที่ เวลาไหนคือพัก เวลาไหนคือครอบครัวจริงๆ
ไม่ปนกันมั่ว
ใช่ค่ะ ไม่ทำสเปะสปะ ไม่รู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำตลอดเวลา ข้อ สอง คือ การโฟกัสกิจกรรมที่สร้างผลลัพธ์
เน้นสิ่งที่สำคัญ
ถูกค่ะ ในบล็อกงานเขาจะเน้นทำสิ่งที่มันส่งผลต่อเป้าหมายโดยตรง เช่น โทรหาคนที่ดูมีแวว หรือเตรียมตัวดีๆ ก่อนไปเจอ ไม่ใช่แค่ทำตัวยุ่งๆ ไปวันๆ
ครับ
แล้วก็ข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก คือการทบทวนและวางแผนรายวันค่ะ Daily Review and Planning
ทำทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ อาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตอนเย็นๆ ดูว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง ตรงตามแผนไหม มีอะไรต้องปรับ แล้วก็วางแผนสำหรับพรุ่งนี้ อันเนี้ยคือหัวใจของการพัฒนาแล้วก็รักษาวินัยระยะยาวเลย เหมือน ซี อี โอ ที่ต้องดูรายงานผลทุกวันนะคะ
ชัดเจนเลยครับ มีตัวอย่างจริงนี่เห็นภาพเลยว่ามันทำได้จริง ให้ผลจริง แต่ก็นั่นแหละครับ การจะทำตามระบบให้ได้ตลอด อาจจะต้องมีเครื่องมือช่วยบ้าง
ใช่ค่ะ เครื่องมือช่วยได้เยอะ
เครื่องมือพื้นฐานสุดๆ ที่หลายคนน่าจะมีอยู่แล้วก็ปฏิทินดิจิทัลไหมครับ Google Calendar หรือแอปปฏิทินในมือถือ
อันนั้นเหมาะมากเลยค่ะสำหรับทำ block time เพราะเราลงตารางได้กำหนดสีได้ ตั้งเตือนได้ เห็นภาพรวมชัดเจนเลย
แล้วถ้างานที่ต้องดีลกับลูกค้าเยอะๆล่ะครับ อย่างตัวแทนประกันหรือฟรีแลนซ์ที่รับหลายงาน มีอะไรแนะนำเพิ่มไหม
อีกอย่างที่สำคัญเลยคือ ระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์หรือ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ
ซี อาร์ เอ็ม โอ้โห ฟังดูใหญ่โต
ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตซับซ้อนเสมอไปนะคะ เริ่มง่ายๆก็ได้ค่ะ อาจจะใช้ Trello Notion หรือ Spreadsheet ธรรมดาก็ได้ หรือบางทีก็มีแอปเฉพาะทางไปเลย จุดประสงค์หลักของ ซี อาร์ เอ็ม คือช่วยบันทึกข้อมูลลูกค้า แล้วก็ติดตามสถานะ ว่าแต่ละคนอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว เช่น เพิ่งได้ชื่อมา โทรไปแล้ว นัดได้แล้ว ส่งข้อเสนอแล้ว หรือปิดการขายแล้ว
อ๋อ ช่วยให้ไม่ลืมไม่พลาดการติดตาม
ใช่ค่ะทำให้เห็นภาพรวมกระบวนการทำงานของเราด้วย
ฟังดูเป็นระบบขึ้นเยอะเลยครับ นอกจากปฏิทิน ซี อาร์ เอ็ม แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ช่วยได้ง่าย
ก็อาจจะมีพวกแอป To Do List หรือ Checklist ง่ายๆ ค่ะ อย่าง Todoist Microsoft To Do หรือใช้ใน Notion ก็ได้ เอาไว้จดงานยิบย่อยที่ต้องทำ หรือทำเป็นเทมเพลตสำหรับงานซ้ำๆ ช่วยให้ไม่ลืมรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็รู้สึกดีเวลาได้ติ๊กงานเสร็จไปทีละอย่าง
ๆ ครับครับ เครื่องมือช่วยเยอะเลย แต่ผมว่า สิ่งสำคัญกว่าเครื่องมือก็น่าจะเป็นวิธีวัดผลหรือเปล่าครับว่า ที่เราทำทำไปเนี่ยมันได้ผลไหม
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มีเครื่องมือดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่วัดผล เราก็อาจจะแค่ยุ่งเฉยๆ แต่ได้ไม่เข้าใกล้เป้าหมาย
ครับ
ดังนั้นการกำหนดตัวชี้วัดผลงานหลักหรือ เค พี ไอ เนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับการรักษาวินัยและทิศทาง
เค พี ไอ
ค่ะ มันคือตัวเลขที่บอกว่าเราทำได้ดีแค่ไหนเทียบกับเป้า
พอจะยกตัวอย่าง เค พี ไอ ที่เหมาะกับงานที่ต้องสร้างวินัยด้วยตัวเองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อาจจะเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ก็ได้นะคะ เช่นจำนวนการโทรหาลูกค้าใหม่ต่อวัน ตั้งเป้าไปเลย แปดสิบสอง ราย
อ๋อ ตั้งเป้าเป็นตัวเลข
ใช่ค่ะ หรือจำนวนนัดหมายใหม่ต่อสัปดาห์ เช่น สามถึงห้า นัด หรือจำนวนข้อเสนอที่ส่ง หรือใบสมัครที่ยื่นต่อสัปดาห์ เช่น สองถึงสาม เคส หรืออาจจะเป็นอัตราการปิดการขายก็ได้ค่ะ
การมีเป้าหมายตัวเลขชัดๆ ที่มันช่วยกระตุ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ทำให้รู้ว่าต้องทำแค่ไหนถึงจะเรียกว่าสำเร็จ หรือต้องปรับปรุงตรงไหน
แล้วนอกจากวัดผลตัวเองแล้วมีระบบอื่นช่วยเสริมวินัยอีกไหมครับ บางทีทำคนเดียวมันท้อได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
มีค่ะ คือการสร้างระบบความรับผิดชอบหรือ accountability system
ระบบความรับผิดชอบ
ค่ะ อาจจะหาเพื่อนร่วมอาชีพที่ไว้ใจได้สักคน หรือเข้ากลุ่มเล็กๆ ที่เป้าหมายคล้ายกัน แล้วก็ตกลงกันว่าจะแชร์เป้าหมายรายวัน รายสัปดาห์ให้กันฟัง
อ๋อ เหมือนมีบัดดี้
ใช่ค่ะ แล้วก็คอยตามผลกัน ถามไถ่กัน การมีคนอื่นรับรู้เป้าหมายเราเนี่ย มันช่วยเพิ่มแรงกดดันเชิงบวกได้ดีมากเลยนะคะ
เออ จริงด้วยครับ เหมือนมีคนคอยเชียร์คอยกระตุ้นอยู่
ค่ะ ช่วยประคองกันไป
เป็นไอเดียที่ดีมากครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญละ คือลงมือทำจริงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ลงมือทำ
อยากชวนลองทำแบบฝึกหัดเล็ก ๆ กันดูครับ
ได้เลยค่ะ
ลองใช้เวลาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ออกแบบตารางชีวิตในอุดมคติของตัวเองดูสักหนึ่งวัน เอาแบบใช้ block time ที่คุยกัน แล้วก็ใส่ เค พี ไอ ง่าย ๆ ลงไปด้วย ลองตอบคำถามพวกนี้ดูนะครับ หนึ่ง. ช่วงเช้าตื่นกี่โมง มีกิจกรรมเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนเริ่มงาน
อืม
สอง. บล็อกเวลางาน ต้องการบล็อกสำหรับงานประเภทไหนบ้าง ลองจัดเวลาคร่าวๆดู
สาม. เป้าหมายหรือ เค พี ไอ ส์ ลองกำหนดเป้าหมายที่วัดผลง่ายๆ สักอย่าง สอง อย่างสำหรับวันนั้น
ค่ะ กี่นาที ทบทวน วางแผนพรุ่งนี้ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ ลองร่างโครงคร่าวๆ ดูให้เห็นภาพชีวิตที่เราอยากสร้าง
ค่ะ ลองดูตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น ตื่น หก โมง อาจจะออกกำลังกาย สามสิบ นาที วางแผนวัน สิบห้า นาที บล็อกงานเช้า แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงสามสิบ โทรลูกค้าเป้า สิบ ราย บล็อกสาย สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สิบสองโมงครึ่งทำเอกสาร เป้าส่งหนึ่งข้อเสนอ
อ๋อ มีเป้าหมายในแต่ละบล็อก
ใช่ครับ พักเที่ยง บล็อกบ่ายอาจจะนัดลูกค้า เวลาครอบครัว ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป แล้วก็สรุปวันตอนสามทุ่มสัก สิบห้า นาที ทบทวน เค พี ไอ วางแผนพรุ่งนี้
เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
สิ่งสำคัญคือเริ่มครับ ลองเลือกแค่ หนึ่งถึงสาม อย่างที่จะเริ่มทำทันที พรุ่งนี้เลย อาจจะแค่กำหนดบล็อกเวลา หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับงานที่สำคัญสุด หรือเริ่มทบทวนงาน สิบ นาทีก่อนนอน แค่นี้ก็ถือว่าเริ่มแล้วครับ
เริ่มเล็กๆก่อนได้
ครับผม เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้
ค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจะเห็นเลยว่า อิสรภาพที่เราอยากได้เนี่ย ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องชีวิตมันไม่ใช่อะไรที่ได้มาฟรีๆเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมา ด้วยมือเราเองผ่านวินัยผ่านการวางระบบที่ดี
เหมือนเราต้องเป็น ซี อี โอ ของชีวิตตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องบริหารจัดการตัวเองให้ได้
ค่ะ อิสรภาพจริง ๆ มันคือผลลัพธ์ของการที่เราลงทุนลงแรง สร้างนิสัย สร้างพฤติกรรมที่ต้องการ แล้วก็ทำซ้ำๆสม่ำเสมอจนมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา